นายกวอนแรงงานไทยในอิสราเอลเดินทางกลับไทยให้เร็วที่สุดก่อนสถานการณ์เลวร้ายกว่านี้ ก่อนสถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้นายกวอนแรงงานไทยในอิสราเอลเดินทางกลับไทยให้เร็วที่สุดหลังเปลี่ยนใจเพราะนายจ้างเพิ่มค่าแรงฝากถึงผีน้อยความปลอดภัยสำคัญที่สุดไม่ต้องกลัวถูกดำเนินคดีเตรียมหารือกแรงงานเพิ่มเงินจูงใจ วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหกนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินความไม่สงบในอิสราเอลฉนวนกาซาณกระทรวงการต่างประเทศตามที่มีรายงานว่าขณะนี้สถานการณ์ในอิสราเอลและฉนวนกาซามีการโจมตีเพิ่มขึ้น ส่วนยอดผู้เสียชีวิตในขณะนี้ยังคงอยู่ที่ สามสิบ คนและร่างผู้เสียชีวิตที่ผ่านการพิสูจน์อัตลักษณ์และส่งกลับให้กับครอบครัวจำนวน แปด คนผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบแปด คนและคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเก้า คนซึ่งเป็นตัวเลขที่ได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอล ส่วนแผนอพยพคนไทยกลับประเทศตัวเลขผู้มีความประสงค์ขอเดินทางกลับไทยณวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนเดินทางกลับแล้ว สามพันหนึ่งร้อย คนจากทั้งหมด สิบเจ็ด เที่ยวบินและยังคงเหลือคนไทยอีกประมาณ ห้าพัน กว่าคนที่รอการอพยพทั้งนี้ยังมีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งที่ประสงค์ขอเดินทางกลับด้วยตนเองซึ่งรัฐบาลก็จะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายโดยสามารถเบิกได้ตามความเหมาะสม ส่วนแผนการบินปัจจุบันได้ปรับให้อพยพได้ แปดร้อย คนต่อวันซึ่งจะมีการผสมจากการบินตรงไปรับที่ประเทศอิสราเอลและไปรับที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยมี สี่ สายการบิน นายกยอมรับว่าปัจจัยที่ทำให้แรงงานไทยไม่ยอมเดินทางกลับประเทศไทยเนื่องจากนายจ้างได้เพิ่มค่าแรงและเลื่อนวันจ่ายเงินเดือนเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายน จากนั้นนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าขีดความสามารถในการนำแรงงานไทยกลับประเทศวันละ แปดร้อย คนตอนนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกแต่ปัญหาก็คือมีแรงงานไทยเปลี่ยนใจตัดสินใจไม่เดินทางกลับมาเป็นจำนวนมากโดยมีเหตุผลหลักคือนายจ้างดึงระยะเวลาการจ่ายเงินเดือนและเพิ่มค่าจ้างเพื่อเป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยตัดสินใจอยู่ทำงานต่อ ในการประชุมวันนี้ทุกฝ่ายเห็นพ้องกันว่าแม้กระแสข่าวสงครามจะเบาบางลงไปแต่ความเป็นจริงการสู้รบมีความเข้มข้นมากขึ้นไม่ได้ลดน้อยลงไปจากเดิมและมีแนวโน้มจะขยายเป็นวงกว้างเพิ่มมากขึ้นไปยังประเทศใกล้เคียงจึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่าจะเลวร้ายกว่าเดิมหากทางการอิสราเอลมีการปฏิบัติภาคพื้นดิน นายเศรษฐากล่าวว่ามีรายงานว่าทางการอิสราเอลจะเริ่มปฏิบัติการภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จึงอยากจะวิงวอนให้แรงงานไทยตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยและขอให้ญาติพี่น้องชาววยพูดจูงใจให้เดินทางกลับในช่วงที่รัฐบาลสามารถให้ความช่วยเหลือได้หากพื้นที่ถูกปิดกั้นหรือถนนถูกตัดขาดจะยิ่งสร้างความยากลำบากในการเดินทางมายังสนามบินเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นที่จะต้องพูดสื่อสารให้กับประชาชนทุกคนทราบ ขณะเดียวกันได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานไปดูแลแรงงานที่จะเดินทางกลับโดยเพิ่มแรงจูงใจจากเดิมที่ให้แรงงานไทยที่เดินทางกลับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะให้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนการเจรจากับประเทศอิหร่านและประเทศกาตาร์ในการช่วยเหลือตัวประกันจำนวน สิบเก้า คนนั้นนายกรัฐมนตรีย้ำว่าทุกช่องทางรัฐบาลยังดำเนินการอยู่เพียงแต่ไม่พูดเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงโดยในการเดินทางไปประชุมในต่างประเทศล่าสุดก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้นำหลายประเทศรวมถึงกษัตริย์ของประเทศโอมานและประเทศบาเรนรวมถึงองค์มกุฎราชกุมารของประเทศซาอุดีอาระเบียซึ่งตระหนักดีว่าสถานภาพของคนไทยที่เราไม่ได้เป็นประเทศคู่กรณีหรือคู่ขัดแย้งแต่มีการสูญเสียเป็นจำนวนมากตัวประกันทั้ง สิบเก้า คนตอนนี้ไม่รู้ชะตากรรม แต่ได้ใช้ความพยายามทุกช่องทาง ส่วนแรงงานไทยที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาจ้างหรือผีน้อยที่ยังอยู่ในพื้นที่เพราะกลัวจะถูกดำเนินคดีย้อนหลังนายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีปัญหาขอแค่ตัดสินใจเดินทางกลับอย่างอื่นเอาไว้คุยกันทีหลังแรงงานไทยทุกคนต้องกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยคือเรื่องสำคัญที่สุดขอให้ห่วงชีวิตของตัวเองและให้รีบกลับประเทศไทยโดยเร็ว นายเศรษฐายังกล่าวเพิ่มเติมกรณีที่นายจ้างเลื่อนจ่ายค่าจ้างให้แรงงานไทยเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายน ซึ่งปกติการจ่ายเงินจะจ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยจะโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่านำเรื่องเงินมาแลกกับชีวิตของแรงงานไทยโดยตนจะโทรไปขอร้องและกำชับว่าควรจะดูแลแรงงานไทยให้ดีกว่านี้หากแรงงานต้องการจะกลับวันไหนก็ควรจะจ่ายค่าแรงไม่ใช่นำเงินมาล่อแล้วให้แรงงานอยู่และหากมีการเกิดความสูญเสียขึ้นก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกับบริษัทนายหน้าทั้ง สิบสอง แห่ง นายกรัฐมนตรียังระบุอีกว่าการออกมาพูดเรื่องนี้แม้จะถูกกระแสตีกลับตนก็พร้อมยอมรับเพราะหน้าที่ของตนคือดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน